โอ้ หอมหยังเนาะ สวัสดีค่ะ
เอาคือได้ไม่ปวดที่กินมาจังได
มานี่แม่ซับเส้นหง อีแม่จะเฮ็ดหยังกินเนี่ย
อีแม่ว่าสิต้มยำ
โดนเติบ บ่ได้กินกับข้าวฝีมืออีแม่รัดโดนเติบ
อีแม่ละแนมทางอยู่
ผู้ลางคนบอกว่า ใส่ชุดลำบ่ได้แล้วว่าซั่น
ได้หรอ
นี่
อีแม่ละแนมทางอยู่
เงี้ยทางอย่าง
แนมทางหาของฝาก
ของฝากสายก็อยู่นำกันหันแหม่ค่าคืบนั่น
แต่ขี้งัวเหรอไปเลี้ยงงัวเนาะ
<laughs> เขาสิเอาขี้งัวมาฝากพะนะแม่ คุณคักบ่ลูกชายเจ้า แม่สิเฮ็ดต้มยำเด้อ
เอาหลังคาไปใส่
หลังคาถามไม่ไหวมึงไปยัง
<laughs> เป็นหยัง
เหลือแต่มันสิกูออกเอง
<laughs>
หลังคา
คันบ่เอาออกนี่คือกูออกเลย
มันพร้อมที่สิ มันพร้อมที่สิไปแล้ว
มื้อนี้รถครัวเปิดประทุน <laughs>
คนบ่คือ
จังว่านั่งเว้ากันอยู่นี่แม่ก็ลูกมาแลงเขาสินอนใส่บ่น่ะ
เออ <laughs>
บ่นอนดอกมีงานมื้อเดียว
นั่นนั่นนั่นสไลเดอร์ สไลเดอร์นุ่มๆอยู่หลังครัวพอดี อีแม่ข่อยกำลังเตรียมแนวกิน ลูกว่าสิไปย่างหากินหวานก่อน
ก็ไปซื้อมากินน้ำเนี่ย
เอาให้ถือล้านเด้อ
ฮะ
เอาให้ถือล้านเด้อ
เอาบอกพี่กันร้านใดร้านใดบ่เลิศก็บอกไว้ตัวเฮาสิได้หมายไว้
มาเห็นอันมาเห็นราคาแล้วว่าบ่ถือล้าน
<laughs> ว่า
แล้วเลยล้านใด
อย่าว่าแต่เพิ่นแต่เฮาก็บ่ถือร้านคือกันล่ะ
แสดงว่าเราไปตะกอนหมู่ <laughs>
ก็สิว่ามันกันเบิดบ่
เออเออเออเอาพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากกินกับข้าวฝีมือแม่รัด
จับฉลากเอา
<laughs>
ว่าร้านใดสิผ่านบ่ผ่าน
จ้า เดี๋ยวแม่จะกินน้ำหวานติ กินได้อยู่ติ
กินได้
กินได้ <laughs> ไปพี่น้อง
ฮู้จักหัวไข่โอบบ่ข้าวปุ้นปิ้งนั่นแหม
ฮะ ฮะ
ข้าวปุ้นปิ้งนั่นแหมฮู้จักบ่
ข้าวปุ้นปิ้งแบบใด ข้าวปุ้นปิ้งแบบใดอะ
มันเป็นแผ่นเป็นแผ่นมี
เขามีขายติ โอ้ ข้าวปุ้นเจียนไอวี่เคยกินนะ
เออ เออนฤบดินทร์คือบ่เห็น
มันมาคนละคัน ฮะ
ใส่ผู้ต่อย
ปาด เอ้ย <laughs>
ไปอ้อมหัวไปกันไปอ้อมหัวบ่มีเวียกไปอ้อมหัว
เออ มันว่างเตี้ย
เอาเงินหลายเนาะองค์เงินเหรียญแล้ว
เดี๋ยวสิไปย่างรอเบิ่งคะแนนนี่ซื้อมาให้ ไปเริ่ม